คนยังไม่สำเร็จพระอรหันต์และหลุดพ้นได้ไหม หลุดพ้นได้ในขณะใกล้จะตายผู้เจ้าก็บอกนะ ว่า สำเร็จนะใกล้สิ้นอายุไข หรืออีกอันหนึ่งพระองค์บอกว่าการตายและการบรรลุธรรมเกิดไม่ก่อนไม่หลังกว่ากัน นะ เพราะฉะนั้นเรามาดูตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่นี่ไม่ได้นะ ซึ่งเขาอาจจะบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ตอนใกล้จะสิ้นชีวิตก็ได้นะอย่างที่พระองค์บอกว่าการตายและการบรรลุธรรมเกิดไม่ก่อนไม่หลังกว่ากัน ซึ่งขึ้นอยู่กับอะไรขึ้นอยู่กับอินทรีย์ของแต่ละคน พระตถาคตยืนยันว่ากายคตาสติอันชนเหล่าใดไม่หลงลืม อมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นไม่หลงลืม ถ้าเธอไม่ลืมเอาจิตอยู่กับกายเธอก็ไม่ลืมอมตะนะได้อมตะแน่นอนอย่างนี้ <coughs> ดังนั้นคนคนนั้นเนี่ยสร้างอุปนิสัยได้ขนาดไหนล่ะนะ มีความเคยชินในการละนันทิขนาดไหน ตั้งจิตอยู่กับกายได้แค่ไหน แล้วขณะก่อนจะตายเนี่ยวางจิตอยู่กับกายได้จริงไหม ถ้าวางได้จริงนะจิตจะไม่ไปสร้างการเกิด เมื่อไม่ไปสร้างการเกิด ยังวางจิตอยู่กับกายได้จนวินาทีสุดท้าย นะ การเกิดไม่มีพระองค์บอกเมื่อกายแตกทำลายวิญญาณจะหาที่ตั้งไม่ได้ และเราสามารถควบคุมไม่ให้จิตไปสร้างการเกิดได้ในขณะนั้น จิตก็จะเข้าสู่วิมุตติทันที วิชาวิมุตติก็จะปรากฏขึ้น นะ เนี่ยพระองค์อธิบายเป็นขั้นเป็นตอนจนกระทั่งสุดท้าย ซึ่งพระองค์ก็ยืนยันว่าถ้ากายคตาสติอันชนเหล่าใดไม่หลงลืมเนี่ยอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นจะไม่หลงลืมด้วยเหมือนกัน นะ เคยไปบวชทำสมาธิตอนกลางวัน พอกลางคืนนอนไม่หลับ อ๋อ <coughs> มาฝึกนอนใหม่ ทำสมาธิเยอะๆบางทีก็ จิตมันตื่น พระศาสดาให้น้อมจิตไปเพื่อการนอนนะ เวลานอนเนี่ยไม่ต้องทำความรู้ตัวตลอดทั้งคืน หลายๆที่บอกให้รู้ตัวตลอดทั้งคืนแต่พระศาสดาสอนวิธีในการมีสติเวลานอนว่า เมื่อจิตเราเนี่ยจะน้อมไปเพื่อการนอนเนี่ยนะก็ให้นอนด้วยการตั้งจิตว่าบาปอกุศลทั้งหลายเนี่ยนะจะไม่ไหลไปตามเราผู้นอนอยู่ นะแล้วเราก็น้อมจิตไปเพื่อการนอน นะ ดังนั้นก็คือปล่อยให้นอนหลับไปนี่แหละนะแต่อย่าคิดอกุศลแค่ตั้งใจตั้งเจตนาไว้ก่อน แล้วก็ปล่อยหลับไปนะ ดังนั้นพระองค์ก็สอนการมีสติเวลานอนเนี่ยทำอย่างนี้ นะ พระองค์บอกว่าชื่อว่า นะในกรณีอย่างนี้นี้ภิกษุนั้นชื่อว่าเป็นผู้มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมในกรณีแห่งการนอนนั้น นะ นี่คือการมีสติเวลานอนนะตรัสไว้กับพระอานนท์ นะ เนี่ยพระองค์สอนเราทุกเรื่องเลยโยม เรื่องกระจุกกระจิกการ กินอาหารการขับถ่ายอุจจาระปัสสาวะนะไปจนถึงการนอนเลยนะพระศาสดาละเอียดละออมากนะ
ข้อถัดไปจากอเล็กซ์อาริโซนาอเมริกานะครับ ถามมาเป็นภาษาอังกฤษผมขอการอ่านแล้วก็แปลนะครับ <coughs> From Alex Arizona. What's the difference between killing an animals and bacteria or germs? Would it be a sin if we kill them because we kill millions of bacteria each day by washing our hands or take a shower? คือผู้ถามถามว่ามีความแตกต่างอย่างไรระหว่างการฆ่าสัตว์กับฆ่า แบคทีเรียหรือว่าพวกเชื้อโรค และเราจะทำบาปหรือไม่ถ้าเราจะฆ่าพวกเชื้อโรคนี้ เพราะว่าเราฆ่าพวกแบคทีเรียเนี่ยเป็นล้านล้านตัวต่อวันด้วยการ ล้างมือแล้วก็อาบน้ำครับ
คืออะไรที่มันละเอียดเกินไปเนี่ยนะ พระศาสดาก็ไม่ให้ไปกังวล นะ เหมือนมีลัทธิบางลัทธิเนี่ย ที่ ระมัดระวังอย่างยิ่งในการ ทำสัตว์ให้ตาย ก็กลัวว่าขณะที่เดินไปข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวสัตว์จะล้มตายก็จะเอาแส้ปัดนะไปข้างหน้าไปเรื่อยๆโยมลองทำดูก็ได้นะถ้าระมัดระวังมากนะ ทั้งชีวิตเลยเวลาจะเดินไปข้างหน้าปุ๊บต้องมีแส้ปัดไปเรื่อยไปเรื่อย นะ <coughs> พระศาสดามองเห็นแล้วว่าน้ำหนัก อกุศลเนี่ย ในการทำเนี่ยมันมากน้อยแค่ไหน อย่างภิกษุเนี่ย ฆ่าสัตว์เนี่ย พระองค์จะปรับอาบัติปาจิตตีย์ ซึ่งปลงได้ด้วยวาจาแต่ถ้าขยับไปฆ่ามนุษย์ปุ๊บเนี่ยขาดจากความเป็นพระทันที นะมีน้ำหนักมากดังนั้นใครที่มองเห็นน้ำหนักของบาปอกุศล <coughs> ว่าทำอะไร แล้วจะได้น้ำหนักแค่ไหนเนี่ยพระศาสดาเป็นผู้ที่อย่างรู้นะ และจะไม่สร้างความทุกข์ให้เกิดขึ้นกับตัวเอง ดังนั้นเหมือนที่พระองค์ตรัส บอกเกี่ยวกับการทำกรรม นะในหนังสือแก้กรรมเนี่ยจะมีนะเล่มที่โยมก็อ่านเนี่ยนะ การเอาเกลือ ในปริมาณที่เท่ากันไปใส่ลงในแก้วน้ำก็จะรู้สึกว่าเค็ม แต่การกระทำอย่างเดียวกันใส่ เกลือเนี่ยใส่ลงไปในแม่น้ำคงคาแม่น้ำคงคาไม่เค็ม นะ ดังนั้นบาปอกุศลธรรมเนี่ยพระองค์เป็นผู้ที่ <coughs> มองออกว่าอะไรมีน้ำหนักมากอะไรมีน้ำหนักน้อย นะ ตัวพระศาสดาเองเคย มีความระมัดระวังอย่างยิ่ง นะ ในการเดินเนี่ยพระองค์บอกพระองค์ก้าวขาไป นะ โดยมีสติเท่าที่ความเอ็นดูอ่อนโยนจะพึงบังเกิดขึ้น โดยแม้หยาดแห่งน้ำสัตว์ทั้งหลายที่มีคติไม่เสมอกันอย่าได้ลำบากเลย นะ ค่อยๆก้าวไปช้าๆกลัวสัตว์ล้มตายนะ อย่างนี้ ทีนี้เราจะเอาแค่ไหนล่ะ ถ้าเราไปกังวลเรื่องเหล่านั้นมากเนี่ย การหลุดพ้นการทำอะไรมันก็ไม่เกิดขึ้นนะ มันก็เป็นเครื่องกังวลเป็นอุปทานความยึดมั่นเป็นทิฏฐุปาทานอุปทานในความเห็นเข้าไปอีก นะ นั้น มัชฌิมาปฏิปทาพระองค์สอนทางสายกลางที่จะเข้าไปหาความพ้นทุกข์กลับมาอยู่ที่ทางสายกลางพอดีพอดี ความพอดีตรงนี้ผู้เจ้าจะบัญญัติไว้แล้ว นะเราไม่ต้องไปคิดเกินผู้เจ้านะ ถ้าเราลงรายละเอียดเกินปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นอัตตกิลมถานุโยโคทรมานตนให้ลำบาก แล้วก็ไปเป็นกามสุขัลลิกานุโยโคนะ มันจะเหวี่ยงไปสองข้างทันทีเลย ดังนั้นใครรู้จริงในเรื่องมัชฌิมาปฏิปทาพระตถาคตเป็นผู้รู้จริง นะ ก็คือพระศาสดาไม่เคยได้มอบใครเป็นผู้นำทางศาสนาไม่มีนะ หลังจากที่พระองค์ปรินิพพานแล้วเนี่ยพระองค์มอบธรรมและวินัยที่พระองค์ตรัสไว้ดีแล้วเนี่ยเป็นศาสดาแทนต่อไปนะไม่ได้มอบให้ภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง จะเป็นพระอรหันต์ก็ตามเป็นพระบวชใหม่ก็ตามเวลานั่งในที่ประชุมเนี่ยเมื่อต้องการโหวตเสียงทุกคนมีหนึ่งเสียงเท่ากันหมดนะ เวลาใช้เยภุยสิกาเสียงข้างมากในที่ประชุมสงฆ์เนี่ยทุกคนมีหนึ่งเสียงนะ ไม่ได้บอกว่าพระอรหันต์มีได้หนึ่งเสียงคูณ10นะก็ไม่มีบอกไว้ นะทุกคนหนึ่งเสียงเท่ากันหมด แล้วก็ไม่เคยได้วางว่า ก่อนปรินิพพานนะให้พระรูปนี้เป็นผู้นำ แล้วสืบทอดผู้นำต่อไปอะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะให้ใช้ธรรมวินัยเท่านั้น ที่พระองค์ตรัสกับพระอานนท์ว่าอานนท์ความคิดอาจมีแก่พวกเธออย่างนี้ว่าพวกเรามีพระศาสดาล่วงลับไปแล้ว ศาสดาของพวกเราไม่มีดังนี้อานนท์เธออย่าคิดอย่างนั้นธรรมก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้วแก่พวกเธอทั้งหลาย ธรรมวินัยนั้นจะเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายต่อไป โดยการล่วงไปแห่งเรา นะดังนั้นไม่มีใครเป็นผู้นำ นะในพุทธศาสนาพระองค์ให้ใช้ธรรมและวินัยเท่านั้นนะกวลิงกาลาหารเนี่ย พระตถาคตตรัสว่าเมื่อทำแล้วเนี่ยถึงที่สุดของมันเนี่ยจะทำให้ละ นะ ราคะอันมีเบญจกามคุณเป็นแดนเกิดได้นะ นั่นคือสามารถได้ถึงอนาคามีบุคคล นะ เพราะนั้น <coughs> การพิจารณา อาหารเป็นปฏิกูลอาหารที่ทานเข้าไปเนี่ยนะ เราก็พิจารณาใคร่ครวญใช้ความคิดเรานี่แหละใคร่ครวญว่า กินแล้ว นะเดี๋ยวก็กลายเป็นอุจจาระปัสสาวะไปนะ หรือถ้าเรายังไม่เห็นความน่ารังเกียจนะ เราเคี้ยวๆลองคายออกมาสิเริ่มน่ารังเกียจละแค่นี้เราก็ไม่อยากกินต่อละ นะ พิจารณาอาหารให้เป็นเพียงธาตุตามธรรมชาติมันก็คือเพียงธาตุดินน้ำไฟลมแค่นั้นเอง นะ เราพิจารณาอย่างนี้เรื่อยๆ <coughs> ใคร่ครวญเรื่อยๆปิติจะเกิดสุขจะเกิดนะ ความพอใจอันเกิดจากอาหารมันจะค่อยๆหมดไปจางคลายไป พระองค์จึงเรียกว่าราคะ นะคือความพอใจความยินดีเนี่ยที่มีเบญจกามคุณคือกามคุณห้าตาหูจมูกลิ้นกายรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเนี่ยเป็นแดนเกิดเนี่ย เป็นสิ่งที่อริยสาวกกำหนดรู้ได้แล้วนะ นั้น สังโยชน์ที่จะเป็นเหตุให้กลับมาสู่โลกนี้ได้อีกก็จะไม่มี นะ นี่พระองค์ก็ ตรัสไว้ในเรื่องของกวลีกับพลีกาลาหารอาหารคือคำข้าวนั่นเอง
ถัดไปจากณพชนเลิศสุคนชัยภูมินะครับ ที่เราพูดกันว่าวิญญาณมีอยู่เต็มโลกธาตุนี่หมายเฉพาะถึงวิญญาณที่มีสัตว์เข้าไปหลงยึดใช่หรือไม่ครับ
นั่นแหละก็ มีอยู่ตลอดสัตว์จะเข้าไปหลงยึดหรือไม่หลงยึดก็ตามเนี่ยพระองค์บอกว่า ธรรมธาตุนั้นย่อมตั้งอยู่แล้วนั่นเทียวคือความตั้งอยู่แห่งธรรมดา คือความเป็นกฎตายตัวแห่งธรรมดาคือความที่เมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น ดังนั้นทั้งที่สัตว์เข้าไปหลงยึด และที่สัตว์ไม่ได้เข้าไปหลงยึดเพราะธรรมธาตุนั้นถึงใครจะไม่ยึดหรือยึดก็ตาม ธรรมธาตุนั้นย่อมตั้งอยู่แล้วนั่นเทียวนะพระตถาคตจะบังเกิดขึ้นหรือไม่บังเกิดขึ้นก็ตามธรรมธาตุนั้นย่อมตั้งอยู่แล้วนั่นเทียว ดังนั้นวิญญาณก็ตั้งอาศัยอยู่ในนามรูปเกิดดับเกิดดับของมันไป ตามเหตุปัจจัยอยู่ตลอดเวลานะ นี้เป็นธรรมชาติที่มีอยู่ของมันมันเป็นของมันอยู่อย่างนั้น นะ เพียงแต่สัตว์เนี่ยเข้ามาหลงยึดมาเพลินมาพอใจมาอยากนะในขันธ์ทั้งห้านั่นเองนะเป็นอย่างนั้น
ข้อถัดไปจากก้อนดินบางยี่ขันกรุงเทพนะครับ ในเมื่อสัตตานังอยู่ในระบบที่ไม่เที่ยง ท้ายที่สุดแล้วสัตตานังทั้งหมดจะต้องกลับเป็นวิมุตติญาณทัศนะหรือไม่ครับ
โอ้อันนี้ต้องไปถามพระพุทธเจ้าแล้วแหละ และคิดว่าพระเจ้าก็คงไม่ตอบนะ เป็นคำตอบที่เป็นลักษณะแบบสุดโต่งเลยนะต้นกำเนิดของสังสารวัฏเป็นยังไงที่สุดแล้วเป็นยังไงนะ พระเจ้าบอกว่า จะเป็นคำถามที่ ไม่เป็นไปพร้อมเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดดับไม่เหลือเพื่อนิพพาน นะ ก็ไม่มีความจำเป็นดังนั้นพระองค์จะตีกรอบของ ปัญหา เหมือนเราจะเดินออกจากป่าเราต้องตัดต้นไม้ทั้งหมดทั้งป่าไหมแล้วถึงจะเดินออกมาได้ ก็ตัดแค่เฉพาะทางไปออกไปทะลุป่าได้แล้วนะ ไม่จำเป็นต้องปราบไปให้เรียบมันต้องหมดนะ แล้วก็ไม่มีอายุ ยืนยาวนานพอเพียงนั้นมันจะตายซะก่อนนะ
ข้อถัดไปจากวิชาริศเชียงคำพะเยานะครับ ที่ว่าวิญญาณไม่ได้เวียนว่ายตายเกิด แต่เป็นสัตตนัง แต่สัตตนังไม่เกิดดับไม่ใช่หรือครับ
ไม่ได้มีบัญญัติเรื่องสัตตานังเกิดดับหรือไม่เกิดดับสัตตานังเป็นเพียงนิยามเรียกชื่อของสิ่งสิ่งหนึ่ง ซึ่งเข้ามาหลงยึดขันธ์ห้า เราต้องทราบว่า ระบบเนี่ยในโลกธาตุเนี่ยมี สองระบบคือสังคตะกับอสังคตะ นะ ขันธ์ห้าก็คือส่วนของสังคตะ ดังนั้นสิ่งที่เข้ามาหลงยึดขันธ์ห้าซึ่งมันไม่ใช่ขันธ์ห้า นะ มันไม่ใช่ขันธ์ห้าแต่มันมาหลงยึดขันธ์ห้า ที่ตรัสตอบไว้กับราธะ นะ ดังนั้นไปคิดเอาเองว่า มันจะเป็นสิ่งที่ตายหรือไม่ตายนะ พระองค์ก็บอกไว้แล้ว บอกคุณสมบัติของสังคตะไว้แล้วว่า เกิดปรากฏเสื่อมปรากฏเมื่อตั้งอยู่ก็มีภาวะอย่างอื่นปรากฏ ส่วนอสังคตะเนี่ยเกิดไม่ปรากฏเสื่อมไม่ปรากฏเมื่อตั้งอยู่ไม่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏ ส่วนสัตว์คืออะไรบอกราคะความพอใจอันใดราคะอันใดนันทิอันใดตัณหาอันใด ที่เข้าไปมีอยู่ในรูปในเวทนาในสัญญาในสังขารในวิญญาณเห็นนะ การติดแล้วคล้องแล้วซึ่งสิ่งนั้นเนี่ยจึงถูกเรียกว่าสัตว์ นะ ก็มันไม่ใช่ขันธ์ห้านะแต่มันเข้าไปยึดติดขันธ์ห้า นะ พิจารณาให้ดีแล้วมันจะเป็นสิ่งที่ตายหรือไม่ตายก็ไปนั่งคิดเอาเองนะผู้เจ้าก็ไม่ได้บัญญัติ บอกตรงนี้ไว้ บอกคุณสมบัติไว้บอกระบบเอาไว้ระบบนี้คืออะไรนี้คืออะไร นะอันนี้เราพิจารณากันเองนะ เพราะว่าอาตมาก็เคย สรุปให้นะแต่พอไปสรุปเขาถามอ่ะนี่คำผู้เจ้าหรือเปล่าถ้าอย่างนั้นก็ฟังแต่พระสูตรแล้วกัน เดี๋ยวนี้จะเอาแต่พระสูตรมาพระสูตรมาแล้วไปนั่งคิดกันเองไปใคร่ครวญกันต่อใช่ไหมมันใคร่ครวญได้อยู่แล้วนะ เราจะได้ไม่เติมนะเดี๋ยวนี้ ภาวนาไปเรื่อยๆเรื่องทางโลกมันก็ ความขวนขวายความ กระวนกระวายเรื่องเกี่ยวกับทางโลกมันก็จะเบาบางลงไปนะ แต่บางที มันก็เป็นผลดีอย่างเนี้ยนะยศตำแหน่งต่างๆมันมาเองนะ เรื่องดีๆมันเข้ามาเอง แต่เราก็ไม่ได้ตะเกียกตะกายมากนะแต่มันก็เป็นไปตามเหตุปัจจัยของมัน นะ และเราก็ใช้ชีวิตโดย ไปตามเหตุปัจจัยเหมือนกันในความเป็นฆราวาสชั้นเลิศพระองค์ก็สอนว่า หากินโดยเป็นธรรมโดยไม่เครียดครัดทำตนให้เป็นสุขอิ่มหนำนะแบ่งปันโภคทรัพย์บำเพ็ญบุญไม่กำหนัดไม่มัวเมาไม่ลุ่มหลง มีปกติเห็นโทษมีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออกบริโภคโภคทรัพย์เหล่านั้นนะ ก็ให้ทำในสี่ฐานะเนี่ยเราก็จัดเป็นฆราวาสชั้นเลิศ ชั้นประเสริฐชั้นบวรชั้นสูงสุดกว่าฆราวาสทั้งหลายในโลกแล้วนะ ถ้าเป็นลักษณะสัญญาวิปลาสเนี่ยพุทธเจ้าก็จะสอนไม่ได้นะพระองค์สอนได้เฉพาะสัตว์ผู้มีสัญญาและใจมีสัญญาปกตินะมีใจพระองค์ได้ตรัสเอาไว้ ดังนั้นตรงนั้นเขาก็ รับกรรมของเขาไปก่อน ฐานะที่บุคคลไม่สามารถประพฤติพรหมจรรย์ได้นะ การที่เข้าไปเกิดในนรก กำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยนะ ไปเกิดในเทวดาที่มีอายุยืนยาวมากนะก็ไม่สามารถประพฤติพรหมจรรย์ หรือมาเกิดเป็นมนุษย์แต่เป็นบ้านะ ก็ไม่สามารถประพฤติพรหมจรรย์ได้ นะ ดังนั้นอันนี้ก็มีกรอบในการรับรู้เหมือนกัน แต่ก็ให้ฟังไปก็ได้นะก็อย่างน้อยได้ภาษาที่ดีนะ เกิดว่า ยัง วิปลาสไม่มากหรือว่าหมดกรรมพอดีหรือว่าหายพอดีในขณะนั้นก็อาจจะ กลายเป็นผู้ได้สดับก็ได้นะ ไม่เป็นไรละ สร้างเหตุไว้ก่อน นะเกินไว้เกินในคำตถาคตไม่เป็นไรนะเกินแถมไว้นะ เนี่ยอย่างที่บอกว่าผู้ถาม ไม่ได้ใช้คำบริกรรมแล้วก็ อาศัย การดูการเกิดดับในจิตเนี่ยถามว่าตัวผู้ถามเนี่ยนะ คิดเองหรือเปล่าหรือว่าฟังใครมานะคนเราเกิดมาเนี่ย นะในเรื่องการหลุดพ้นเนี่ยไม่มีใครคิดเองในศาสนาพุทธเนี่ย นะต้องได้ยินได้ฟังมานะ ดังนั้นถ้าคิดเองได้ก็คืออรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าคิดหนทางนี้เองได้ต้องรู้หลักการตรงนี้ก่อนว่า ในความเป็นพระพุทธเจ้าคือผู้ที่รู้หนทางนี้ด้วยตัวเองนะเราจะเรียกว่า สัมมาสัมพุทธะนะ ตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะรู้เองไม่ต้องมีใครสอนนะ ส่วนที่เหลือเนี่ยที่ไม่ใช่พระพุทธเจ้าเนี่ยต้องได้ยินได้ฟังนะ ต้องได้ยินได้ฟังจาก พระพุทธเจ้าหรือสาวกของพระพุทธเจ้า นะ ในคำสอนที่ถูกต้องของพระพุทธเจ้าเนี่ย ที่เหลือเนี่ยไม่มีทางนะนี่ต้องทราบหลักการตรงนี้ก่อนว่า ความเป็นสาวกคืออะไรสาวกแปลว่าผู้ฟังคำสอน ศาสดาแปลว่าผู้บัญญัติคำสอนนะซึ่งนานๆจะเกิดขึ้นที นะซึ่งยากมากในการเกิดที่พระองค์เนี่ยเปรียบเทียบความยากว่าเหมือนเต่าตาบอดมาเจอแอกไม้ไผ่นะในน้ำท่วมโลกทั้งใบ นะ ดังนั้นอย่างที่บอกว่าดูการเกิดดับเนี่ยอันนี้ก็มีในคำพระตถาคตซึ่งตัวเองคงไม่ได้คิดเองแน่นอนนะ พระตถาคตบอกว่าถ้าเข้าฌาน1 2 3 4เนี่ยให้ทำอย่างไรต่อไป นะพระองค์กล่าวไว้ใน พระสูตรที่ตรัสไว้เรื่องของการสิ้นอาสวะ เพราะอาศัยปฐมฌานบ้างทุติยฌานบ้างตติยฌานบ้างจตุตฌานบ้าง ไล่ไปทั้ง9ระดับนะ และจะบอกรายละเอียดแต่ละสมาธิแต่ละขั้นว่าต้องทำอย่างไร ในสมาธิ4ระดับแรกก็ให้เธอนั้นตามเห็นการเกิดดับของขันธ์ทั้ง5ในองค์ฌานนั้นๆนี่ไงเห็นการเกิดดับ พระศาสดาเป็นคนบอก ใครจำพระศาสดามาแล้วบอกให้ตัวผู้ถามเนี่ยนะเป็นคนรู้ นั่นแหละเขาจำมาจากศาสดาอีกทอดหนึ่งนะจำมาทอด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 กันมาเรื่อยๆนะ ส่วนใครจำมาผิดเช่นจำมาเรื่องคำบริกรรมแล้วก็ตรวจสอบสิพระตถาคตเคยสอนไหมไม่เคยสอน นะ ส่วนบอกพระอรหันต์ในประเทศไทยที่ผ่านมามีหลายองค์ถามว่าเอาอะไรมาเป็นเครื่องวัดความเป็นพระอรหันต์ เพราะพระตถาคตบอกว่าไม่มีประมาณเครื่องวัดสอบใดๆไปตรวจสอบความเป็นพระอรหันต์ได้นะ ความเป็นพระอรหันต์นั้นรู้ได้ด้วยตนเอง ตัวบุคคลนั้นเท่านั้นที่จะรู้ได้อย่างไรผู้เจ้าก็ตรัสบอกเกณฑ์เอาไว้ นะว่าตัวผู้นั้นเนี่ยจะรู้ว่าราคะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป โทสะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปโมหะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เนี่ยพระองค์ตรัสไว้อย่างนี้นะ นี้คนที่ภาวนาไปถึงขั้นเท่านั้นก็จะรู้ว่าที่พระองค์ตรัสไว้แค่นี้ มองฟังเผินๆเหมือนกับปุถุชนเลยก็ราคะโทสะโมหะเกิดไม่เห็นจะเป็นพระอรหันต์ได้ยังไง นะ แต่ถ้าคนภาวนาไปลึกๆแล้วก็จะเห็นว่านั่นแสดงว่าคนคนนี้เนี่ยเห็นอาการจิตทุกอาการเลยตั้งแต่จิตดวงแรกจนกระทั่งจิตดวงนั้นดับแล้วก็จิตดวงใหม่เกิดจิตดวงนั้นดับจิตดวงใหม่เกิดจิตดวงนั้นดับ มีสติต่อเนื่องกันสมบูรณ์ตลอดเวลา ซึ่งคนธรรมดาทำไม่ได้นะต้องเป็นพระอรหันต์ที่มีสติสมบูรณ์นะ ที่พระองค์ตรัสไว้ในเรื่องของวิธีการระงับอธิกรณ์7ประการนะที่พระอรหันต์นะเมื่อถูกโจทย์ความผิดปุ๊บ จะขอให้คณะสงฆ์เนี่ย ระงับอธิกรณ์ด้วยการตั้งสติวินัยเรียกสติวินโยดาตัปโบ คือบอกว่าตนเองเป็นพระอรหันต์ขอให้ใช้สติวินัยเป็นตัวระงับอธิกรณ์คือพระอรหันต์ไม่มีความผิด นะ เพราะนั้น พระอรหันต์คือผู้ที่มีสติสมบูรณ์นะเห็นจิตทุกดวงเกิดดับเกิดดับต่อเนื่องกันตลอดเลย แล้วถามว่าใครรู้เราจะรู้ไหมว่าคนนี้เขาเห็นว่าจิตเกิดดับตลอดไม่มีใครรู้ พระตถาคตบอกเลยไม่มีประมาณเครื่องวัดสอบใดๆไปตรวจสอบความเป็นพระอรหันต์ได้ อันนั้นเราก็ฟังกันมาตามกันมาเรื่อยๆนะ ก็เลยมีพระอรหันต์สึกไปบ้างนะไปทำความผิดบ้างนั่นโน่นนี่บ้างเยอะแยะสับสนกันไปหมดวุ่นวายเพราะไปอุปโลกกันเยอะแยะ นะ เราเดินตามธรรมวินัยของพระตถาคตแค่นั้นก็พอแล้ว ส่วนผู้ที่เป็นพระอรหันต์จริงท่านหลุดพ้นได้อย่างไร ท่านหลุดพ้นจากคำพระพุทธเจ้า เพราะสาวกพระศาสดาบัญญัติไว้เลยว่า ถึงแม้เขาจะมีอินทรีย์แก่กล้าขนาดไหนก็ตามแต่ถ้าไม่ได้ยินได้ฟังคำสอนของตถาคตไม่มีทางหลุดพ้นได้ พระองค์ตรวจดูโลกด้วยพุทธจักขุแล้วพระองค์เห็นในกรณีนี้พระองค์จึงตัดสินใจที่จะแสดงธรรมเพื่ออนุเคราะห์ผู้มีอินทรีย์แก่กล้ามีธุลีในดวงตาน้อย จะได้ไม่เสียโอกาสเพราะไม่ได้ยินได้ฟังธรรม นะ ดังนั้นในความเป็นสาวกเนี่ยไม่มีทางเลย ที่จะหลุดพ้นได้ด้วยการคิดตริตึกเองนะค้นคว้าเองหาเอง นอกจากจะสร้างบารมีมาเป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งก็ไปอีกยาวเลยนะ ดังนั้น <coughs> ที่บอกว่าถ้าอาจารย์คึกฤทธิ์บอกมานั้นว่าต้องทำตามพุทธวจนะเนี่ยพระตถาคตบอก โยมต้องเขียนให้ถูกว่าพระตถาคตทำไมที่พระตถาคตตรัสว่าต้องทำตามคำพระตถาคตเท่านั้น โยมต้องยกพระสูตรเพราะอาตมายกพระสูตรทุกครั้ง นะจะมาบอกว่าอาจารย์คึกฤทธิ์บอกไม่ได้เพราะว่าพระตถาคตเป็นผู้บอกอาตมาเป็นเพียงผู้นำคำของตถาคตมาประกาศ มาบอกสอนให้โยมได้ทราบ พระตถาคตตรัสไว้เองว่าสุตตันตะเหล่าใดที่นักกวีแต่งขึ้นใหม่ จะเป็นคำร้อยกลองประเภทกาบกลอน มีอักษรสละสลวยมีพยัญชนะอันวิจิตรเป็นเรื่องนอกแนวเป็นคำกล่าวของสาวก เมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เธอจักไม่ฟังด้วยดี ไม่เงี่ยหูฟังไม่ตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึง และจักไม่สำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียน ส่วนสุตตันตะเหล่าใดที่เป็นคำของตถาคตเป็นข้อความลึกมีความหมายซึ้งเป็นชั้นโลกุตระ ว่าเฉพาะด้วยเรื่องสุญญตา เมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เธอย่อมฟังด้วยดีเห็นนะพระองค์บอกสุตตันตะของตถาคตเธอย่อมฟังด้วยดี ย่อมเงี่ยหูฟังย่อมตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงและย่อมสำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียน จะมีอีกหลายพระสูตรมากเลยอีกบางพระสูตรก็บอกว่าคำของพระองค์เนี่ยคำของตถาคต ใครคิดว่าควรเชื่อควรฟังข้อนั้นจะเป็นไปเพื่อประโยชน์สุขแก่เขาทั้งหลายตลอดกาลนาน นะจะมีพระสูตรเหล่านี้มากมายนะดังนั้นไม่ใช่ว่าอาตมาบอกว่าจะต้องพุทธวจนะแต่พระตถาคตตรัสไว้เองว่าต้องคำตถาคตเท่านั้น นะ เป็นคำของศาสดาเราเองที่เราไม่เคยเข้าไปศึกษาไม่เคยรู้ไม่เคยได้ยินได้ฟังนั่นเอง นะ ดังนั้นคำว่าพุทธวจนะนะได้ยินมาเมื่อไม่กี่ปีจริงๆอ่ะ คำนี้ มันมีมา 2,000 กว่าปีแล้วแต่เราไม่เคยเข้าไปอ่านเข้าไปศึกษานั่นเองนะ เราก็เลยเพิ่งได้เงี่ยโสตลงฟังนะ เพราะพระองค์บอกว่าในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคตจักมีภิกษุไม่สนใจคำตถาคตเห็นไหมมันเป็นจริงมาถึงปัจจุบันนี้นะตำรับตำราหนังสือธรรมะในประเทศมีไหมล่ะพุทธวจนะโยมถึงไม่เคยได้ยินได้ฟังนะมันก็เป็นอย่างที่พระตถาคตได้พยากรณ์ไว้ ว่าตัวภิกษุจะไปสนใจคำแต่งใหม่นะที่พระองค์เปรียบเหมือนกลองศึกของกษัตริย์ทสารหะชื่ออานากะ พอตีไปตีไปกลองก็แตกกษัตริย์ทสารหะก็หาเนื้อไม้อื่นทำเป็นลิ่มตีเสริมเข้าไปในรอยแตกของกลอง ทำอย่างนี้ทุกคราวไปในที่สุดเนื้อไม้เดิมของตัวกลอง ก็หมดสิ้นไป เหลืออยู่แต่เพียงเนื้อไม้ที่ทำเสริมเข้าใหม่เท่านั้น นะฉันใดก็ฉันนั้นความอันตรธานของสุตตันตะเหล่านั้นที่เป็นคำของตถาคต เป็นข้อความลึกมีความหมายซึ้งเป็นชั้นโลกุตระว่าเฉพาะเรื่องสุญญตาจักมีได้ด้วยอาการอย่างนี้ นะ นี่แหละมันก็เป็นไปอย่างนี้ ดังนั้นเป็นคำของพระศาสดาเราทั้งสิ้นนะเพียงอาตมาเนี่ยเอามาเปิดเผยให้พวกเราแล้วก็ผลักดันให้มันเป็นจริงเป็นจังขึ้นนะแค่นั้นเองเนาะคงพอเข้าใจ